สวัสดีค่ะ มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ คุณครูสุรัชญา ผึ้งทัศน์นะคะ วันนี้คุณครูสุรัชญานะคะ ก็ยังจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับในกลุ่มของวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาเจอกันในเนื้อหาต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะคะ กับคุณครูสุรัชญา ผึ้งทัศน์นะคะ เหมือนเดิมคุณครูก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับวิชาของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะ ในวิชานี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนในเรื่อง การซ่อมแซมเสื้อผ้าค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ มาดูซิว่าเมื่อเราเรียนแล้วเราจะได้ความรู้เกี่ยวกับการซ่อมแซมเสื้อผ้าอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่1นะคะ นักเรียนต้องอธิบายหลักการในการซ่อมแซมเสื้อผ้าได้ค่ะ 2นะคะ ต้องเลือกวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าได้เหมาะสมกับลักษณะการชำรุดนะคะ 3นะคะ เห็นประโยชน์ของการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยตนเองนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนไปแล้ว นักเรียนจะต้อง บอกความรู้ต่างๆใน 3 ข้อนี้ให้คุณครูฟังได้ด้วยนะคะ มาดูเลยค่ะ เริ่มด้วยการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ ก็จะมีหลักการสำคัญดังนี้นะคะ ก็คือ1นะคะ เลือกวิธีซ่อมแซมให้เหมาะสมกับลักษณะการชำรุดนะคะ ก็คือมีวิธีการซ่อมแซมแบบไหนนะคะ ก็เลือกให้เหมาะสมว่าถ้าเป็นการชำรุดแบบนี้ต้องซ่อมแซมแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ ให้ใช้ได้สีเดียวกับเสื้อผ้าหรือสีใกล้เคียงนะคะ ในการซ่อมแซมเสื้อผ้าตรงนี้เป็นหลักสำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันจะต้องใช้ได้ที่ใกล้เคียงกับสีของเสื้อผ้าที่เรา ซ่อมแซมนะคะ เพื่อความกลมกลืนนะคะ สวยงามนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ ซ่อมแซมก่อนการซักรีดนะคะ เสื้อผ้าทุกครั้งนะคะ เพราะอะไรเพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้เสื้อผ้าชำรุดไปมากกว่าเดิมนะคะ ยิ่งสมัยนี้เราใช้บางคนใช้โยนใส่เครื่องซักผ้านี่บางทีปั่นไปเหวี่ยงไปเนาะรอยขาดมันอาจจะเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะคะ ควรจะซ่อมแซมก่อนซักรีดนะคะ ทุกครั้งนะคะ เมื่อเราซ่อมแซมแล้วเรามาดูนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงหลักการสำคัญเนาะทีนี้เรามาดูเรื่อง นะคะ การซ่อมแซมเสื้อผ้าตามลักษณะการชำรุดนะคะ มาดูอย่างแรกนะคะ เป็นการเย็บประเภทการเนานะคะ การเนานะคะ เป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้าให้ติดกันชั่วคราว เพื่อยึดผ้าไม่ให้เคลื่อนไปมานะคะ เช่นถ้านักเรียนบอกว่านักเรียนเดินไปโรงเรียนแล้วเกิดชายกระโปรงมันหลุดนักเรียนเนาไว้ก่อน เนาไว้ก่อนเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นการ ซ่อมแซมที่เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็แค่ชั่วแต่คำว่าชั่วคราวก็คือเมื่อนักเรียนกลับไปบ้านแล้ว นักเรียนจะต้องใช้วิธีการเย็บที่แน่นหนาขึ้นนะคะ การเนาจึงเป็นการซ่อมแซมแบบชั่วคราวรวดเร็วนะคะ สะดวกทันที แต่ว่าเราก็จะต้องไปเย็บเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการ ซ่อมแซมโดยวิธีการด้นค่ะ เป็นการเย็บที่คงทนนะคะ แข็งแรงเหมือนเย็บด้วยจักรเย็บผ้านะคะ ใช้ซ่อมแซมตะเข็บเสื้อผ้าที่ขาดออกจากกันนะคะเมื่อกี้เช่นครูบอกว่าการเนาใช่ไหม มันเป็นแบบเร่งด่วนนะ เวลาเราอยู่นอกบ้าน เวลาเราไม่ได้สะดวกเราก็เนาไปก่อนนะ ทีนี้เราก็มาด้นค่ะ ก็คือไอ้เนาเนี่ยเรายึดเสื้อไว้แล้วใช่ไหม ยึดผ้าไว้ไม่ให้มันหลุดออกจากกันก็ด้น เนี่ยแหละนะคะ เป็นการด้นเพื่อทำให้เป็นยังไงรอยที่เราเย็บมันแข็งแรงขึ้นนะคะ แต่ว่าเมื่อด้นเสร็จแล้วเราต้องดึงด้ายเนาออกนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการเนาอย่างเมื่อกี้ที่ครูพูดเรื่องการเนาเนี่ย การเนาเป็นพื้นฐานของ การเย็บเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าต้องใช้เป็นเบื้องต้นเลยนะคะ เพื่อยึดผ้าไว้ก็จะมาถึง ในขั้นตอนของการซ่อมแซมอย่างอื่นนะคะ ในตอนหลัง ต่อไปค่ะ ด้นเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วเนาะ ก็คือเป็นการเย็บนะคะ แค่ทำให้เครื่องจักรมันเป็นให้เหมือนกับการเย็บนะคะ เสื้อผ้าโดยจักรเย็บผ้านั่นเองนะคะ ก็คือมีความแข็งแรงมาก ต่อไปค่ะ เป็นการ วิธีการอะไรคะ การสอยนะคะ เป็นการซ่อมแซมชายเสื้อผ้าที่ได้รุ่ยนะคะ เช่นเสื้อกางเกงกระโปรงแขนเสื้อเห็นไหมมันจะมีรอยพับขึ้นไปนั่นแหละ ถ้าได้มันลุ่ยหรือเราไปซักผ้าหรือเราเดินแล้วผ้าได้มันเกิดเปื่อยมันขาดมันดึงรั้งมันทำให้ขาดนะคะ ชายเสื้อมันก็จะหลุดลงมานะคะ เราก็จะใช้วิธีการนี้แหละสอยขึ้นไปนะคะ ก็จะเห็นได้นิดๆนะคะ เป็นจุดๆนะคะ ด้านนอกเสื้อผ้าแต่ด้านในเนี่ยก็จะมีสายด้ายยาวนะคะ เราก็จะเห็นด้าน ถูกของเสื้อผ้าเขาเรียกว่าด้านถูกก็คือด้านที่โชว์ให้คนเห็นน่ะนะ มันก็จะเห็นได้น้อยๆนะคะ เพื่อความสวยงามแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นวิธีการปะนั่นเองนะคะ การปะนะคะเป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่มีรอยขาดขนาดใหญ่หรือพวกรอยฉีกขาดต่างๆนะคะ ที่มีลักษณะใหญ่ก็ต้องเอาผ้าอีกผืนหนึ่งนะคะ ลงไปปะนะคะ ไปเย็บนะคะ เพื่อปิดรอยนั้นทำให้รอยขาดไม่ขาดกว้างขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เหมือนกันก็เลือกใช้นะคะ ถ้าแบบเอาจริงๆ ถ้าเพื่อเราใช้เพื่อความสวยงาม ใช้ให้เหมือนเดิมเนี่ยก็ควรใช้ผ้าที่มีลักษณะสีเดียวกันนะคะ แต่จากตัวอย่างเนี่ยมันเป็นกางเกงยีนแฟชั่นเนาะก็ ถ้าสมมุติเราอยากปะให้เท่ๆอย่างเงี้ยเราก็อาจจะใช้คนละสีก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้าเพื่อความสวยงามแบบกลมกลืนนะคะก็ครูก็แนะนำว่าให้ใช้ผ้าที่มีสีเดียวกันนะคะหรือเป็นผ้าชนิดเดียวกันเลยนะคะต่อไปค่ะการอะไรเป็นกลมๆการชุนค่ะการชุนนะคะเป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่มีรอยขาดขนาดไม่ใหญ่นักนะคะปลายหัวไม้ขีดหรือเป็นการเกี่ยวนิดๆหน่อยๆนะคะการชุนเนี่ยก็ทำให้ยึดผ้าที่ไม่ให้มันเป็นรอยขาด ชุนไปแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้รอยขาดมันกว้างขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเกินปลายนิ้วก้อยไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นรอยขาดขนาดใหญ่นะคะก็ควรจะใช้การซ่อมแซมแบบปะนะคะแต่ถ้าเป็นแบบรอยเกี่ยวเล็กๆเนี่ยก็การชุนเอาได้นะคะทำบนวงๆแล้วก็ชุนให้มัน เนื้อผ้ามันประสานกันนั่นเองนะคะ ล้างผ้าไว้ไม่ให้มันขาดออกจากกันนั่นเองนะคะโอเคเรามารู้แล้วนะก็คือการซ่อมแซมนะคะก็จะมี กี่อย่างเนาะที่ครูพูดไปมีทั้งหมด5อย่างนะคะเราจะเรียนรู้แค่เป็นพื้นฐานแต่ในชั้นประถมศึกษาปีที่5ของเรานะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการสอยค่ะจะเป็นเรียนเป็นหลักเลยรู้เรื่องของการสอยเราจะมาเรียนรู้เรื่องการสอยนะคะว่าสอยมีกี่แบบ นักเรียนเดาออกไหมว่าสอยมีกี่แบบ บางคนเห็นแล้วก็มีคำใบ้ที่ขึ้นให้เนอะสอยนะคะก็มีนะคะ ทั้งหมดนะคะโดยวิธีทั่วไปจริงๆมีมากกว่านี้แต่เราจะเรียนแค่พื้นฐานกันอย่างที่คุณครูบอกก็คือครูจะเรียนใช่ไหมโดยทั่วไปนะคะครูก็จะสอนทั้งหมด4แบบนะคะก็คือ1มาดูกันนะคะแบบที่1เอ๊ะเห็นเสื้อกับกางเกงเนี่ยสอยอะไรรูปนี้เห็นไปแล้วก็เรียกว่าการสอยซ่อนด้ายคำว่าการสอยซ่อนด้ายนะคะก็คือนะคะเป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้าเห็นเส้นด้ายเพียงเล็กน้อยนะคะโดยแทงเข็มนะคะให้สอดลงในผ้านะคะที่พับทบกว้างช่วงละประมาณ1เซนติเมตรนะคะก็แทงเข็มออกแล้วสะกิดเส้นด้ายที่อยู่ด้านล่างนะคะ 2-3 เส้นนะคะแล้วสอดเข็มเข้าไปในผ้าที่พับทบทำเช่นนี้นะคะไปจนสิ้นสุดการเย็บการสอยวิธีนี้นะคะนิยมนะคะใช้ซ่อมแซมชายแขนเสื้อชายเสื้อชายกางเกงชายกระโปรงนะคะที่ด้ายลุ่ยนะคะ นะคะชุดนักเรียนชุดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยชุดอยู่บ้านกางเกงขาสั้นนะคะก็คือเมื่อมันด้ายลุ่ยเนาะปลายชายมันด้ายลุ่ยแล้วมันทำให้ไอ้ตัวที่เราพับขากางเกงที่มันพับขึ้นไปเก็บรอยที่ไม่สวยอะนะคะมันหลุดลงมาแล้วก็จะใช้วิธีการสอยซ่อนด้ายนะคะในการเย็บเพื่อการในการซ่อมแซมต่อไปค่ะ อันต่อไปนะเป็นการสอยพันริมค่ะสอยพันริมนะคะเป็นการสอยที่มองเห็นเส้นด้ายนะคะ ด้านผิดมากกว่าด้านถูกนะคะ โดยนะคะแทงเข็มสะกิดเนื้อผ้าด้านบนและด้านล่าง แล้วก็ดึงเข็มขึ้นตามทำเช่นนี้นะคะ จนสิ้นการเย็บนะคะ การสอยวิธีนี้นะคะ มีความทนทานนะคะ นิยมโดยมากเลยนิยมใช้สอยชายกางเกงนะคะ ชายกางเกงผ้าแข็งๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะนิยมเช่นพวกผ้าอะไรคอตตอนอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็จะแบบชายกางเกงนักเรียน ต่างๆนะคะ นิยมมากคือชายกางเกงนั่นเอง นะคะ ต่อไปค่ะ เห็นเป็นฟันปลาแบบนี้โอเค เดาไม่ยากนะคะ เป็นการสอยฟันปลาค่ะ เป็นการสอยที่มองเห็นเส้นด้ายนะคะ ทางผิดในลักษณะไขว้หักมุมกันนะคะ โดยแทงเข็มไขว้ไปมานั่นเองนะคะ นิยมใช้สอยผ้ายืด ผ้าหนานะคะ ที่ริมผ้าไม่ลุ่ย ผ้าที่ไม่ต้องพับริมก่อนสอยนะคะ ก็คือพวก ผ้าอะไรผ้าห่ม ผ้า ง่ายๆ เดี๋ยวนี้ผ้านวม ผ้าขนหนูอย่างเงี้ย พวกที่มันไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ชายมันจะไม่ลุ่ย ไม่เป็นไส้ ไม่เป็นเส้นด้ายหลุดๆหลุดๆอ่ะ ผ้าสำลี กางเกงยีนอ่ะ ผ้ายีนเนี่ย พวกนี้บางทีชายมันไม่ลุ่ยนะ ถ้าเราไม่ได้ไปตะกุยตะกุยมันก็จะไม่ลุ่ยออกมานะคะ ก็ พวกชายหนาๆต่างๆเนี่ยนะคะ เอาไว้สำหรับแบบว่าเก็บชายกางเกงชายขอบต่างๆนะคะ สำหรับผ้าหนาผ้า ยืดอะไรพวกนี้นะคะ ต่อไปค่ะ สอย อย่างสุดท้ายที่เราจะมาเรียนก็คือการสอยหลบหลังคานะคะ นิยมใช้เย็บนะคะ ที่นอนหมอนอิงนะคะ ทำไมถึงนิยมหมอนอิง เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันหนามากนะคะ วิธีการเย็บก็คือขมวดขมวดนะคะ คือให้พับผ้านะคะ 2 ชิ้นให้เสมอกัน แทงเข็มลงที่ริมผ้าด้านหนึ่ง ทะลุไปยังริมผ้าอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงด้ายขึ้นนะคะ แทงเข็มลงที่ผ้าริมผ้าให้ห่างจากเข็มฝีเข็มแรกเนี่ยเล็กน้อยนะคะ จนเสร็จนะคะ ก็คือพันไปเลย เราอันนี้ก็เป็นการสอย เขาเรียกอะไร เป็นการสอยที่ค่อนข้างง่ายนะ ก็พัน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  นักเรียนจะสังเกตได้เห็นไหมความหนาของมัน มันจากการยัดใยสังเคราะห์จากการยัดนุ่นนะคะ จากการที่ผ้าเนี่ยมันยัดอะไรพวกนี้มันก็จะหนามาก เวลาการสอยก็คือพันธรรมดานี่แหละ ไม่ได้ยากอะไร ก็คือพันไปเรื่อยๆ สอยไปเรื่อยๆ พันไปเรื่อยๆ แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ มันก็จะทำให้การสอยหลบหลังคาจะเห็นแต่อันเนี้ยจะเห็นด้ายอยู่นะคะ จะเห็นด้ายที่อยู่ด้านนอก แต่เราจะหลบโดยการแทงข้างๆ ข้างขอบผ้านะคะ สังเกตว่ามันจะแทงขอบผ้านะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็ ให้มันห่างกับฝีเข็มแรกเล็กน้อย แล้วก็ทำไปจนสุดนะคะ จนหมดอ่ะ จนหมดของขอบผ้าทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จนะคะ เรียนรู้ไปแล้วกับ 4 การสอยนะคะ แล้วก็เรื่องของการ ซ่อมแซมลักษณะเสื้อผ้าตามความชำรุด เมื่อเราเรียนไปหมดแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าให้นักเรียนเนี่ยสำรวจเสื้อผ้าของตนเองหรือสมาชิกในครอบครัวนะคะบอกลักษณะการชำรุดนะและวิธีการซ่อมแซมลงในแผนภาพความคิดนะคะใช้ทำยังไงก็คือนักเรียนเขียนตรงกลางนะลักษณะการชำรุดมาดูว่าเสื้อแม่ทำเป็น mind map เนาะคล้ายๆ mind map นะแผนภาพความคิดก็คือ mind map น่ะขีดไปเสื้อแม่ เป็นรู ใช้การอะไรนะ เราจะซ่อมแซมด้วยวิธีการอะไรคะถ้าเป็นรู ชุน ชุนเป็นการซ่อมแซมเราก็ทำเป็น mind map ขีดเป็นคล้ายๆเป็นแผนภูมินะคะแผนภูมิความคิดแผนภูมิต้นไม้เนี่ยแยกแตกสาขาเห็นคุณครูให้มาแค่ขาเดียวเงี้ยนักเรียนอาจจะแยกเป็น3ขาก็ได้เสร็จแล้วอย่าลืมว่า ระบายสีวาดภาพประกอบด้วยบางทีการที่เราทำใบงานเนี่ยการเขียนข้อความอย่างเดียวไม่น่าสนใจนักเรียนต้องวาดภาพแล้วก็ระบายสีประกอบด้วยเสมอนะคะเพื่อให้ภาพนะมันน่าสน ใบงานของเราอ่ะน่าสนใจ มีภาพสวยๆและที่สำคัญคือเลย เราจะสามารถที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นใบงานเนี่ยเรารู้เลยว่าเรื่องอะไร เดาได้ แหมวันนี้ลักษณะการชำรุดฉันวาดรูป เสื้อผ้าแล้วก็มีการชำรุดแล้วก็มีการซ่อมแซมเนี่ยเห็นปุ๊บนักเรียน เนี่ยเห็นปุ๊บอ๋อนี่ไงเป็นใบงานเกี่ยวกับการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างเงี้ยนักเรียนเราต้องสื่อสารได้ออกมาได้นะคะบางทีเห็นแค่แวบเดียวเพราะบางคนแบบว่าพอเห็นปุ๊บพอเห็นเป็นการเขียนปุ๊บมันไม่น่าสนใจนะคะแต่ถ้ามีรูปปุ๊บ เราอยากอ่านนะคะฉะนั้นครูก็เลยอยากให้นักเรียนทำใบงานให้มันน่าสนใจและน่าอ่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็เสร็จไปแล้วสำหรับเรื่องนะคะพื้นฐานของการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะลักษณะการชำรุดแล้วก็วิธีการสอยที่ครูพูดไปนะคะเดี๋ยว เราเรียนทฤษฎีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องนะคะการสอยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าครูจะสอนเรื่องการสอยอะไรบ้างนะคะให้นักเรียนเรียนเรื่องการสอยนะคะแล้วก็มาเรียนรู้อุปกรณ์ที่ใช้ในการสอยวันนี้ก็ขอบคุณนะคะนักเรียนทุกคนและผู้ที่เข้ามาฟังนะคะก็ขอ มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณที่มาฟัง กันเนาะได้ความรู้มากน้อย เท่ายังไงนะคะก็ขอให้นักเรียนตั้งใจนะคะ ดูตั้งใจฟังนะคะก็จะได้ความรู้นะคะที่คุณครูสอนไปแน่นอนขอบคุณค่ะ